สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันก่อนที่ฝนจะตกนะคะ ตอนนี้ฝนตกเร็วมากนะคะ อากาศแปรปรวนเนาะเพราะว่า หน้าฝนเนาะหน้าฝนก็ไม่ว่ากันนะคะ คนเราฤดูกาลไหนๆก็เป็นแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องวรดาก็มาพบกับท่านนะ วันนี้จะนำกระเป๋ามานะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นานมากนะคะ เขาไม่ตัดนะคะ แต่อันนี้เราได้มาจากเจ้าใหม่ที่มาลงให้นะคะ เพราะเจ้าเดิมนะไม่ตัดนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ตัดเลยนะคะ เจ้าใหม่มาลงก็เป็นบวกต้นทุนนิดนึงนะคะ เพราะเจ้าใหม่เจ้านี้นะมาใหม่แล้วเขาก็ตัดไม่เยอะเนาะเขาก็ลงทุนน้อยไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็เลยจะมาขอปรับราคาจากราคาเดิมเพียงสิบบาทนะคะ เพราะเมื่อก่อนกระเป๋ารุ่นนี้ลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ แต่นี้ขอปรับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ ในราคาต้นทุนเท่านั้นวรดาไม่ได้บวกกำไรเลยนะคะ ในราคาต้นทุนนะคะ ก็มีมาวันนี้หกใบนะคะ ถ้าท่านอยากได้เพิ่มเติมเยอะก็เดี๋ยว สองสามวันสินค้ามาอีกนะคะ เราก็จะถ่ายรูปให้ท่านดู ถ้าหากท่านใดอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามา แล้วก็ดูสินค้าตาม อี พี ด้วยนะคะ ขอเรียนคุณแม่ๆนะคะ ย้ำนะคะ ให้ท่านดู อี พี สองสาม วันนี้วรดาไม่ได้ขายของ เพราะว่าสื่อสารกันไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะคุณแม่ท่านโทรมาบอกว่าได้เสื้อเบอร์สิบเบอร์ห้าเบอร์สองเบอร์สามแต่เรามี อี พี นะคะ แต่ท่านจำ อี พี ไม่ได้ก็เลยสื่อสารไม่ได้อดได้ตังเลยนะคะ โอเค วันนี้แม่ๆท่านใดที่อยากได้ก็ดูให้ดีชัดเจนนะคะ เป็น อี พี กระเป๋านะคะ กระเป๋าล้วนๆนะคะ ยกสตาร์ทให้ใบแรกเลยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ค่าส่งห้าสิบบาท ใบแรกนะคะ เรียกเป็นใบนะคะ กระเป๋าใบแรกห้าสิบบาท ใบที่สอง สามสิบบาทนะคะ นี่คือค่า ค่าส่งกระเป๋านะคะ เพราะกระเป๋าต้องใส่กล่องนะคะ โอเค กระเป๋าต้องใส่กล่องนะคะ พี่ถีพี่ถันนะคะ number หนึ่งนะคะ ลายสวยนะคะ เป็นลายหมี่คมมากนะคะ ลายงาม แล้วก็ให้ท่านนะคะ เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ พิเศษสุดๆเลยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ วันนี้เรามาให้ท่านพิเศษสุดๆ อันไหนลดได้วรดาก็ลดอยู่แล้วนะคะ ค่าส่งนะคะ ห้าสิบบาทหนึ่งใบ ใบที่สอง สามสิบบาทนะคะ เพราะกระเป๋าต้องใส่กล่องนะคะ แต่ถ้าใบเดียวเราใส่ถุงแล้วให้ได้นะคะ ใบเดียวใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงไปได้ แต่ถ้าสองใบต้องใส่กล่องนะคะ ใบแรกห้าสิบบาท ใบที่สอง สามสิบบาทนะคะ ไล่เป็นใบเป็นใบแบบนี้นะคะ สินค้าของเรานะคะ โอเค ต่อมาใบที่สองนะคะ ใบที่สองนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยสุดยอดเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นลายเอสลายพระราชทานนะคะ สวยนะคะ ผ้าตัวนี้ใส่สบายนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ number สองท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดของกระเป๋า อันนี้ตูดของเขาเท่านี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ความสูงของเขาเท่านี้นะคะ เรียวด้านในของเขา ก็จะบุนะคะ บุเรียบร้อยเนี่ยค่ะ บุผ้านะคะนี่ค่ะ บุผ้าจะมีกระเป๋าน้อยด้านในอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้แบ่งช่องนะคะ กระเป๋าน้อยจะดูด้านข้างนี้นะคะ อยู่ด้านข้างกระเป๋าน้อยมีซิปด้วยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น อันนี้ number สองสุดๆชิวๆนะคะ ต่อมาอีก number สามนะคะ number สามก็เป็นใบนี้ขอให้ท่านดูท่านชมนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอัน number สามก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลย ท่านใดอยากได้โอเคนะคะ วันนี้เราแบ่งปันท่านสุดๆไปเลย สุดๆไปเลยนะคะ เราให้ท่านพิเศษนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ โอเค มาอีกใบที่สี่นะคะ ใบที่สี่อันนี้ number สี่นะคะ number สี่ก็เป็นลายเนี่ยค่ะ ดอกพิกุลสวยงามมาก แบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทขนาดกว้างเท่ากันนะคะ กว้างเท่ากันนี่ค่ะ ดูตูดดูลายแบบนี้ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะสวย หากท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็ number ห้านะคะ ดูลายหมี่นะคะ สวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษตรงเป๊ะกันไปเลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ มีกิ่งพร้อมขายแบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ สุดๆไปเลย แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทักทายกันเข้ามาท่านใดสนใจทักทายกันมาได้เลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ หกนะคะ ทั้งหมดเรามีอยู่หกใบตอนนี้นะคะ ท่านใดสนใจใบไหน number ไหนก็ทักทายมานะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เต็มที่เหมือนเดิมข้อสำคัญสินค้าของเราโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ เราไม่มีเก็บปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าสินค้าใดๆทั้งสิ้นที่หน้าร้านวรดาผ้าคามนะคะ โอเคหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ แบ่งปันท่านนะคะ ท่านแบ่งปันสุดๆไปเลยนะคะ ปกติกระเป๋าเป้นี่จะยกอยู่สามร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยเก้าสิบวันนี้เราแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องสองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบสุดๆไปเลยนะคะ กระเป๋าเป้แบ่งปันท่านราคาพิเศษนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ บวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบสุดๆไปเลยนะคะ number เจ็ดกระเป๋าเป้ใส่สบายนะคะ ตัวนี้เป็นสีครามสวยๆมากเลยนะคะ ให้ท่านพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาอีกใบนี้นะคะ อันนี้เป็นสีสลับลายสลับนะคะ สวยค่ะ ท่านดู body ของเขานะคะ งามมากนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษนะคะ เพียงสองร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามา ท่านใดต้องการอยากได้ก็โอเคนะคะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันสุดๆไปเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ ให้ท่านไปเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป้มีอยู่สองใบนะคะ โอเค เราจะยกกระเป๋าต่อเนื่องให้ท่านนะคะ เราจะมาเป็นตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้กระเป๋าอันนี้นะคะ จริงๆต้องขายร้อยสี่สิบเก้านะคะร้อยสี่สิบเก้า ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยสามสิบเก้าแต่วรดายกให้ท่านเพียงร้อยเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้เราแบ่งปัน number เก้านะคะ number เก้านะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ โอเค แล้วมา number สิบนะคะ เราจะยกให้ท่านเป็น number เพื่อท่านจะไม่สับสนนะคะ อันนี้ number สิบวรดาก็ให้ท่านนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นราคาเดียวกันแต่อันนี้เป็นทรงแบนนะคะ ทรงแบนนะคะนี่ค่ะ สวยลายช้างนะคะลายช้าง ราคาของตัวนี้จริงๆก็ร้อยห้าเก้าร้อยสี่เก้าวรดาก็ยกโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ เพียงร้อยเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมาร้อยเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ สวยค่ะ ให้ท่านหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาใบนี้นะคะ ใบนี้เนี่ยค่ะ ดูลายหมี่นะคะ ลายหมี่ด้านหลังเราก็ให้ท่านพิเศษหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะ อันนี้ด้านหลังตัวนี้เป็นด้านหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ยกให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแล้วก็อยากได้อันไหนก็ทักมานะคะ หากท่านแม่แม่ไม่มีไลน์ก็ทักจากเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดห้าหนึ่งสี่สองห้าเก้าหกคือเบอร์โทรติดต่อวรดาได้ตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จัดโปรไปเลยนะคะ โอเค แล้วเรามารุ่นนี้นะคะ กระเป๋าตัวนี้นะคะ กระเป๋าตัวนี้ตอนนี้ยังมีอยู่สี่ใบนะคะ แต่ถ้าท่านใดอยากได้หลายๆใบเยอะๆมีนะคะ เพราะสินค้าตัวนี้กำลังจะมาเพิ่ม อันนี้ราคาเก้าเราจัดโปรหน้าไลฟ์เราเพียงห้าสิบบาทนะคะ number สิบสามนะคะ number สิบสามนะคะ ใบละห้าสิบบาทนะคะ ใบละห้าสิบบาท <coughs> มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งอยากได้หลายใบ แต่ท่านบอกจองไว้ไม่ได้ค่ะ เราต้องโอนเงินพร้อมนะคะ number หนึ่งนะคะ เอ้ย ใบที่หนึ่ง number สิบสามนะคะ โอเค ใบที่สองนะคะ <coughs> ใบที่สอง number สิบสามด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใบที่สามนะคะ ใบที่สาม number เดียวกันนะคะห้าสิบบาทนะคะ ใบที่สี่ดูลายแบบนี้นะคะโอเค นี่ใบละห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวันนี้เรามีทุกอย่างพร้อมแบ่งปันและเรามาตัวนี้อีกนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามสกลนครนะคะกระเป๋านี้ขายสองร้อยยี่สิบเก้านะคะสองร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่วรดาก็แบ่งปันท่านเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้มีอยู่สองใบถ้าท่านอยากได้หลายใบวรดาหาให้ได้ค่ะสินค้ากำลังจะมาเพิ่ม จัดโปรอยู่เหมือนเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะโอเควันนี้วรดาจะมี เป็นกระโปรงมาจัดโปรให้ท่านนะคะเป็นสินค้าฝากนะคะตัวนี้สินค้าฝากกระโปรงตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งก็แล้วกันนะคะจะมาแบ่งปันท่านถ้าท่านใดได้นี่สุดยอดถูกมากๆแต่เป็นสินค้าฝากมานะคะเพราะว่าร้านค้าเอาไว้เป็นตัวอย่างแต่ตอนนี้ท่านเลิกตัดผ้าท่านเลิกก็เลยเอามาฝากวรดาขายนะคะเป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะผ้านิ่ม ตัวนี้นะคะนี่ค่ะเป็นกระโปรง A นะคะ A ตัวนี้จะออกย้วยนิดหนึ่งเพราะว่า จะเป็นไม่อัดกาวนะคะตัวนี้นิ่มมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ท่านตัดไว้เป็นเป็นตัวอย่างนะคะตอนนี้ท่านไม่ได้ตัดผ้าแล้วนะคะท่านไปเลี้ยงหลานก็เลยมาฝากวรดาขายอันนี้เป็นผ้าดอนกอยแท้เลยนะคะ ราคาผ้าผืนเดียวนี้ยังพันห้าแล้วนะคะแต่ท่านมาฝากเพราะท่านก็ได้ตัดไว้นานแล้วเนาะ เนี่ยค่ะเพราะท่านตัดไว้เป็นตัวอย่างข้อสำคัญอัดกาวแต่ตรงนี้นะคะตรงนี้ไม่ได้อัดกาวนะคะเอวสามสิบขยับได้ถึงสามสิบเอ็ดนะคะขยับได้แต่ขายให้ท่านนะคะเพราะเป็นงานฝากขึ้นไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะหกร้อยบาท เพราะอันนี้เป็นงานฝากนะคะเราขายให้ท่านท่านใดได้นี่ดีมากเลยนะคะตัวนี้สวยสวยจริงๆผ้าผืนเดียวพันห้านะคะเห็นไหมคะท่านตัดจะย้วยๆแบบนี้เพราะว่างานแต่ละงานไม่เหมือนกันนะคะเป็น A แต่ทิ้งตัวมากเลยนะคะงานฝากคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะหกร้อยบาทนะคะมีอยู่สองชิ้นนะคะวรดาจะเอามาให้ท่านนะคะยกให้ท่านเลยนะคะยกให้ท่านเป็นงานฝากก็แล้วกันเนาะ โอเคยก number คู่งานฝากนะคะหกร้อยบาทนะคะ number ยี่สิบท่านใดสนใจรีบเอาเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะมีตัวเดียวนะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะขอย้ำหกร้อยบาทนะคะค่าผ้าจริงๆพันห้าแต่ท่านตัดไว้เป็นตัวอย่างนานแล้วก็เลยท่านเลิกแล้วค่ะว่าง่ายๆท่านไปเลี้ยงหลานเนาะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะกางเกงตัวนี้ก็ไม่อัดกาวงานตัวนี้เป็นงานที่ทำยาก เอวสม็อกด้านหลังนะคะ สีผ้ามันก็จะเป็นผ้าเนื้อนี้นะคะคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้เพราะว่าเป็นงานฝากเพราะถ้างานแบบตัดยากๆอย่างเงี้ยจะมีตัวอย่างไว้เอาเพื่อไปให้ช่างตัดนะแต่บรรทอท่านเลิกแล้วเนาะเอวตัวนี้ใส่ได้ถึงสี่สิบนะคะ ใส่ได้ถึงสี่สิบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เอวใหญ่นะคะ ตูดกว้าง อันนี้ก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ จัดโปรให้ท่านเพราะว่าไอชุดนี้สองตัวนี้เป็นของแม่ท่านมาฝากเป็นเจ้าเดียวนะคะ ตัวละหกร้อยบาท คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นขาห้าส่วนนะคะจำจำแต่ถ้าวรดาใส่นะยาว ถ้าคนสูงใส่จะเป็นขาจ้ำนะคะ ให้ท่านเลยนะคะหกร้อยบาท อ่ะไปเลย number สามสิบให้เลขสวยงามเลยนะคะ เป็นเลขคู่ หกร้อยบาทนะคะสองตัวนี้ตัวละหกร้อยบาทนะคะ รีบเอานะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีจริงๆนะคะ แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ โอเค วันนี้วรดาก็มาให้ท่านนะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมส่งขอให้ท่านทักมาทันเวลา บางทีของขายหน้าร้านเดียวก็มีนะคะ ขอให้ท่านทักทายเข้ามานะคะ ทุกคนคือผู้สำคัญของวรดาทั้งหมดนะคะ ถึงวรดาจะเป็นคนไม่ได้เอ่ยนามชื่อท่านก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามเมตตาวรดาทุกคนที่ซื้อและอุดหนุนดูกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เพื่อนอยู่เมืองไทยเพื่อนอยู่เมืองนอกก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ